สวัสดีครับ ผมขอรบกวนในชุดนอนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันกับ part ที่ 3 ของ The Wolf Among Us นะครับ ซึ่งใน part นี้เนี่ยเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องรีบไปกันอย่างช้าๆนิดนึง เอ๊ะ <laughs> อย่าให้ผมอธิบายต่อว่าทำไมต้องรีบไปกันอย่างช้าๆนะ ไม่งั้นวิดีโอนี้จะยาวขึ้น เรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลที่ผิดพลาดในช่วงวิดีโอแรกก่อนนะครับ โดยในวิดีโอแรกของเกมนี้เนี่ยผมเคยแจ้งข้อมูลว่าเกม The Wolf Among Us ดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อเดียวกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ทักท้วงมา เอาใหม่ ข้อมูลที่ถูกต้องก็คือ ที่จริงแล้วเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่อง Fable นะครับ โดยไม่ได้ดัดแปลงตัวการ์ตูน Fable มาเป็นตัวเกมนะ เพียงแต่ว่าพอเราอ้างอิงจากคำให้สัมภาษณ์นะครับของผู้พัฒนาค่าย Telltale Game เนี่ยเขาบอกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกม The Wolf Among Us เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเรื่องราวในตัวการ์ตูนอีกทีหนึ่ง อ่ะทีนี้เรามาพูดกันในส่วนของเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ โดยเกริ่นย้อนหลังกลับไปใน part ที่แล้วเนี่ยผมจบวิดีโอเอาไว้ในจังหวะที่แม่นางนะครับผู้หญิงที่เราไม่รู้จักชื่อว่าชื่ออะไรเนี่ยมาโผล่มาลอยหน้าลอยตาใส่บิ๊กบี้แล้วก็สโนไวท์นะครับ ลอยหน้าลอยตาคือมาแต่หัวนั่นเอง แล้วผมก็จบวิดีโอในช่วงจังหวะนั้นพอดี พอมาใน part นี้นะครับเราก็เลยจะต้องรับบทเป็นนักสืบสืบเรื่องราวในรอบๆที่เกิดเหตุตรงนี้ รวมถึงต้องสืบหาสักทีว่าตกลงแล้วแม่นางคนนี้เป็นใครทำไมตอนที่มีแต่ตัวก็ไปโดนวูดแมนตบทำไมตอนที่มีแต่หัวก็มาตายอยู่หน้าบ้านเรา เพื่อที่จะหาข้อมูลทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองเฟเบิลทาวน์นะครับ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่บิ๊กบี้นะครับที่ไม่รู้ว่าแม่นางคนนี้เป็นใคร แม้แต่สโนไวท์นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนเลขาของรองผู้ว่าเมืองนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าแม่นางคนนี้ชื่ออะไร ซึ่งตรงจุดนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรามาดูโปรไฟล์ของสโนไวท์กันนิดนึง ในวิดีโอที่แล้วผมเคยเกริ่นถึงสโนไวท์ไปแล้วนิดนึงว่าเธอเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการนิดนึง เธอเป็นคนที่เขียนป้ายด้วยซ้ำนะครับว่าห้ามเดินลัดสนามอะไรประมาณอย่างนั้น โดยในโปรไฟล์จากนิทานตรงนี้เนี่ยเธอได้แต่งงานกับ Prince Charming นะครับเจ้าชายชาร์มิงแล้วแต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบแบบมีความสุขตลอดกาลอะไรประมาณอย่างนั้น พอมาเรื่องราวในตัวเกมเนี่ย เธอจับได้นะครับทีหลังว่าหลังจากย้ายมาอยู่ที่นิวยอร์กตรงนี้แล้วเนี่ยเจ้าชายชาร์มิงเนี่ยนอกใจเธอนะครับกับน้องสาวห่างๆของเธอเองที่ชื่อว่าเลสโรส ดังนั้นเธอก็เลยฟ้องหย่ากับเจ้าชายชาร์มิงนะครับ แล้วในตอนนี้ก็เหมือนอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือ เธอรับหน้าที่เป็นเลขาของรองนายกของเมืองเฟเบิลทาวน์ เอ๊ะซึ่งนั่นก็หมายความว่าพี่บิ๊กบี้ของเราก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตอนนี้สโนไวท์โสดเรียบร้อยแล้ว คนหนึงเป็นเลขาของรองผู้ว่า อีกคนหนึงเป็นนายอำเภอประจำเมือง โหกิ่งทองใบหยกชัดๆ อ่ะ <laughs> โอเค กลับมาที่ประเด็นเรื่องการสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับ เริ่มกันที่ตัวศพก่อนนะครับ ซึ่งโชคดีว่ามาแค่หัวนะ ก็คือจะได้สืบง่ายหน่อย ไม่ได้มาทั้งตัว เรียกว่ามาสืบสวนสอบสวนแบบเพียงพอนะครับ มีแค่หัวก็สืบแค่หัว โดยที่หัวเนี่ยมีจุดที่เราจะต้องใส่ใจอยู่ 3 จุด
Strange cut. What did this to her?
What could do something like that?
Either something very sharp or something with magic attached to it.
จุดแรกเลยคือช่วงรอยตัดที่ตัวคอนะครับที่ออกแนวแบบว่าฉับชิ่งเลยก็คือเรียบสนิทเลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยบิ๊กบี้ดูแล้วก็ดูจากบาดแผลเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้โดนตัดด้วยของที่คมกริบๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นของอะไรสักอย่างที่ลงเวทมนต์เอาไว้ ในจุดนี้บิ๊กบี้ก็ยังไม่ตัด choice นะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าคนที่จะฆ่าแม่นางคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นวูดแมน เพราะว่าคราวที่แล้วที่มีเรื่องกันจนได้รูที่หัวกลับไปเนี่ยวูดแมนก็ประกาศนะครับว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นทั้งเราแล้วก็แม่นางด้วย
She was placed here with some care.
What do you mean?
You can see that someone didn't just toss her here. She was deliberately placed for us to find.
What kind of monster would do this?
ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของใบหน้าที่แนบอยู่กับพื้นนะครับ ซึ่งพอเทียบดูแล้วเนี่ยนอกเหนือจากรอยฟกช้ำดำเขียวที่ถูกวูดแมนตบมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีรอยอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติม แสดงว่าหัวเนี่ยไม่ได้ถูก Tiger Kick โยนข้ามกำแพงมาแล้วมาวางตกอยู่ที่บันได เพียงแต่ว่าคนร้ายเนี่ยค่อยๆเอามาบรรจงวางเอาไว้ตรงจุดนี้เลย และส่วนสุดท้ายก็คือมีบางอย่างถูกยัดอยู่ในปากของแม่นาง ซึ่งพอเราดึงออกมาปั๊บเนี่ยจะเห็นเป็นริบบิ้นกับแหวน ตรงจุดนี้ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปใน part ที่1นะครับในช่วงเวลาที่แม่นางยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทั้งริบบิ้นแล้วก็แหวนนี้นะครับเป็นริบบิ้นแล้วก็แหวนของตัวแม่นางเองด้วย
Hey, you like my ribbon?
โดยที่ตัวแหวนเองก็มีตาสัญลักษณ์อยู่นะครับเหมือนกับว่าเป็นเบาะแสเอาไว้ให้สามารถสืบได้ว่าแม่นางเนี่ยเป็นใครและทำไมถึงสวมแหวนที่มีสัญลักษณ์นี้ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยพอเราถามสโนไวท์นะครับสโนไวท์แม้จะทำงานธุรการพวกนี้อยู่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่ทราบนะครับว่าแหวนนี้ตานี้คืออะไร ซึ่งถ้าเรามองไปในจังหวะที่แม่นางถูกฆ่าตายเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าพอโดนตัดคอฉับเนี่ยแม่นางคงไม่คิดว่าเฮ้ยเราต้องรีบบอกใบ้ว่าตัวเองเป็นใครก็เลยถอดแหวนมายัดปากตัวเอง คงไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นผู้ร้ายนะครับผู้ที่ลงมือเนี่ยหลังจากตัดคอแม่นางเสร็จแล้วก็เอาแหวนเนี่ยยัดปาก เหมือนกับว่าเป็นการบอกใบ้ให้เองเลยด้วยซ้ำในขั้นต้นบิ๊กบี้ก็เลยเหมือนกับสรุปสำนวนคดีคร่าวๆก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นว่าคนร้ายเนี่ยต้องการจะสื่อสารหรือต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับชาวเมืองเฟเบิลทาวน์ก็เลยเอาศพเนี่ยมาวางเอาไว้ตรงจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะให้บิ๊กบี้เห็นหรือว่าสโนไวท์เห็น แต่มันเป็นหน้าสำนักงานเขตของเมืองเฟเบิลทาวน์เลย ซึ่งทุกคนเดินผ่านได้อยู่แล้ว รวมถึงยังมีการบอกใบ้ด้วยว่าศพที่ตายเนี่ยเป็นใคร ตรงจุดนี้มันน่าจะมีความหมายแฝงนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร จนกว่าเราจะหาได้ว่าแม่นางคนนี้เป็นใคร ทีนี้เราไม่ได้แค่สืบสวนเฉพาะตรงตัวศพเท่านั้นนะครับ เราจะต้องดูรอบๆสถานที่ที่เกิดเหตุด้วย ซึ่งตรงจุดนี้ถ้าเราเดินไปดูรอบๆเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอจะมีไม่กี่อย่าง อย่างแรกเลยเป็นรอยเลือดนะครับ แล้วพอเราเดินตามรอยเลือดไปเนี่ย เราก็จะได้เห็น มีรอยเลือดอยู่บนรั้วของด้านหลังสำนักงานเขต โดยเกี่ยวกับรอยเลือดแล้วบิ๊กบี้บอกว่าไม่น่าจะใช่เลือดของแม่นางนะครับ เพราะโดนตัดคอไปตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายเอง ซึ่งพยายามที่จะกะกันปีนข้ามรั้วมาแล้วปรากฏว่าถูกเหล็กตรงแหลมๆตรงรั้วเนี่ยบาดเอาก็เลยเกิดเป็นรอยเลือดหยดแหมะแหมะแหมะยาวไปถึงตรงหน้าจุดที่วางศพเอาไว้ แต่ตรงนี้หลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่เราสามารถพกติดตัวไปได้นะครับ ก็คือเศษผ้า ซึ่งเป็นเหมือนเศษผ้าแบบผ้ายีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราได้เศษผ้าแล้วเราสามารถเอาไปจิ้ม เพื่อเทียบเศษผ้านี้เนี่ย กับกระโปรงของสโนไวท์ได้ด้วย คือกระโปรงของสโนไวท์เองก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเศษผ้ามันค่อนข้างจะบอกไม่ถูกว่าเก่าหรือใหม่ แล้วทีนี้พอไปดูเนี่ยไปปลายของกระโปรงสโนไวท์เองก็มีเหมือนรอยปริๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเขาเรียกว่ารอยผ่าข้างหรือว่าเป็นรอยขาดนะครับ เพียงแต่ว่าพอบิ๊กบี้เนี่ยเอาเศษผ้าเนี่ยไปเทียบแล้วเขาก็ส่ายหัวเหมือนกับว่าอาจจะไม่ตรงกัน ซึ่งแน่นอนว่าสโนไวท์ก็แอบถามนะครับว่ามาทำอะไรตรงกระโปรงเธอ แต่ว่าบิ๊กบี้ก็พูดประมาณว่าเขาพยายามจะต้องทำทุกอย่างให้รอบคอบที่สุด เพราะว่าสโนไวท์เป็นคนแรกที่เจอศพนะครับ เราก็ไม่สามารถตัดประเด็นได้ด้วยว่าไม่แน่ว่าสโนไวท์จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ทีนี้เมื่อไม่สามารถระบุตัวได้นะครับว่าแม่นางคนนี้เป็นใคร แล้วก็ไม่สามารถหาตัวคนร้ายเพิ่มเติมได้แล้วเนี่ยสโนไวท์ก็พูดนะครับว่าเธออยากจะเข้าไปแจ้งและอยากจะเข้าไปบอกเจ้านายของเธอนะครับว่าเกิดเรื่องขึ้น ตรงจุดนี้บิ๊กบี้ก็บอกว่าไม่น่าจะรีบเข้าไปนะ เพราะเรายังไม่รู้จะเอาอะไรไปบอกด้วยซ้ำเรามีแค่ศพ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าศพเป็นใคร แต่ว่าสโนไวท์ก็เหมือนกับว่าต้องบอกแล้วล่ะ คือไม่บอกไม่ได้เพราะว่าเธอทำงานให้อยู่ ยังไงก็ต้องแจ้งนิดนึง ซึ่งจากคำพูดของสโนไวท์ตรงนี้ทำให้เราได้รู้ว่านายกจริงๆของเมืองเฟเบิลทาวน์เนี่ยคือผู้ชายที่ชื่อว่าคิงโค ผมยังไม่รู้ว่าคิงโคเป็นใครแล้วก็ยังไม่เห็นหน้าด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้านายจริงๆของสโนไวท์เองเนี่ยเป็นแค่รองนายก ซึ่งชื่อว่าเคลน ซึ่งตรงนี้เนี่ยสโนไวท์จะเป็นนะครับที่จะต้องไปรายงานให้เคลนรู้ เพราะว่ามีศพมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไม่สามารถสืบอะไรเพิ่มเติมได้แล้ว
I'm gonna have to tell Crane about this. As long as King Cole is gone, he's acting mayor. He needs to know.
Accuse me of impropriety. Yes, I see. Because you are the one bringing this to me, Miss Snow. The one who so simply stumbled upon this catastrophe on our very doorstep. The last thing I need with Mayor Cole away is a hysteria. Do you understand me?
Yes, of course I do.
Don't interrupt me, Miss Snow.
You asked me a question.
Don't change the subject. You are to blame for this unpleasantness, Miss Snow.
I brought you this news as soon as I could.
It isn't anyone's fault. Instead of trying to assign blame, maybe we should figure out how to catch the fucker who did this.
Oh, is that how you see things? Sheriff, you are the one charged with protecting the citizens of Fabletown. Your failure to do so cost someone their life and the safety of the entire community.
ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันกับเคลนกันครับ เครนหรือว่าอีกาบอตเครนนะครับเป็นตัวละครจากนิทานเรื่อง Sleepy Hollow นะครับถ้าใครเคยดูในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็จะมีเหมือนกันที่จอห์นนี่เดปเล่นเป็นพระเอกนะ ที่เป็นเรื่องราวสยองขวัญนะครับเกี่ยวกับอัศวินหัวขาดที่ออกมาไล่ฆ่าผู้คนนะครับตรงจุดนี้อีกาบอตเครนก็คือชื่อของนักสืบที่ถูกส่งไปจากเมืองหลวงเพื่อไปสืบเรื่องราวตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระเอกเลยนั่นแหละเป็นตัวละครที่จอห์นนี่เดปเล่นเป็นพระเอกเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนักสืบคนนั้นตอนนี้มาเป็นรองผู้ว่าอยู่ที่เมืองเฟเบิลทาวน์ แต่ว่าในโปรไฟล์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าเขามาเป็นรองผู้ว่ายาวนานถึง115ปีเข้าไปแล้วคือมันผ่านยุคทองของเคลนไปแล้วด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยเคลนเป็นเหมือนกับไม้ประดับในสำนักงานเท่านั้นเอง คืองานทุกอย่างในตัวสำนักงานตอนนี้เนี่ยถูกโยนมาให้เลขาซึ่งก็คือสโนไวท์เป็นคนทำนะครับส่วนเรื่องราวอื่นเนี่ยเขาก็ไม่รับเรื่องอะไรเลยแม้แต่ตอนนี้ที่มีเกิดเหตุฆาตกรรมกันขึ้นเนี่ยเขาเองก็ไม่สนนะครับก็ยังพยายามด่าแล้วก็พยายามจะโยนงานไปให้สโนไวท์จัดการพยายามจะโวยไปที่บิ๊กบี้ว่าเราต้องเป็นคนดูแลสิทำไมบิ๊กบี้ไม่ยอมจัดการให้เรียบร้อยอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับส่วนตัวเขาเองเนี่ยพอเจออย่างนี้เข้าเกิดเครียด <laughs> เครียดก็เลยบอกว่าเอาสโนไวท์รีบโทรสั่งหมอนวดสิที่แบบปกติจะต้องยังไม่ถึงเวลานวดเนี่ยแต่คราวนี้ขอเร่งหน่อยขอเลื่อนนัดมาเร็วหน่อยเพราะว่าเครียดอยากจะไปนวดให้หายเครียดหน่อยคือเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วก็โยนการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดเนี่ยมาให้สโนไวท์กับบิ๊กบี้แทน ซึ่งสโนไวท์เองที่เป็นแค่ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็ทำอะไรไม่ได้หือหาอะไรไม่ออกก็ได้แต่โทรตามหมอนวดให้ส่วนตัวเคลนเนี่ยก็เลยทิ้งงานเอาไว้ให้พวกเราเพื่อที่จะสืบหาข้อมูลต่อไป แต่เราจะไม่ได้สืบสวนสอบสวนกันแบบน่ารักหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกัน2ต่อ2นะครับเพราะว่าจะมีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งมาช่วยเราด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ชื่อว่าบับคิน
Buffkin!
Hello, Miss Snow.
โดยในส่วนของนิทานเนี่ยจากโปรไฟล์แล้วบับคินนะครับเป็นตัวละครมาจากนิทานเรื่อง The Wizard of Oz ซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าในนิทานเรื่องพ่อมดออซเนี่ยมีลิงบินได้อยู่ในตอนไหนของเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าพอมาอยู่ในเกมนี้นะครับบัฟกินก็กลายเป็นลิงขี้เมาบินได้ <laughs> ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนบรรณารักษ์นะครับในห้องสมุดของเมืองเฟเบิลทาวน์โดยทำหน้าที่เก็บสะสมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวละครในนิทานทุกคนที่มาอาศัยอยู่ที่เมืองนิวยอร์ก ทีนี้เรามาทำการสืบสวนกันครับว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแม่นางของเรา โดยอาศัยไอเทมต่างๆที่อยู่ในห้องตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยตรงนี้ที่เราเห็นก็จะมีเหมือนกับตะเกียงของจินนี่ยักษ์วิเศษด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ตะเกียงธรรมดาแล้วนะครับเพราะว่า ตามนิทานแล้วเนี่ยจินนี่จะได้รับการปล่อยตัวจากอาลาดินใช่ไหม ซึ่งตรงนี้แอบเซ็งเนอะคือถ้าเกิดว่าเรามีจินนี่อยู่เนี่ยเราก็สามารถขอพร3ข้อได้เลยแล้วอะไรอะไรมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับข้อแรกก็ขอว่าตกลงแม่นางเป็นใครเพราะว่าจินนี่จะไม่รับชุบชีวิตคนใช่ไหมข้อที่2ก็คือถามว่าใครเป็นคนฆ่าข้อที่3ก็แบบ เราจับตัวผู้ร้ายได้แล้วเนี่ยเอาแบบเรื่องส่วนตัวก็แบบขอให้เกมทุกเกมบนเว็บ Steam ลด 99.99% อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ทีนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าจินนี่ไม่อยู่แล้วนะ <laughs> ตกลงวิดีโอนี้มันจะนานก็เพราะว่าผมนอกเรื่องนี่แหละอ่ะทีนี้เราไปดูไอเทมที่มันช่วยเราได้จริงๆดีกว่านะซึ่งก็คือกระจกวิเศษนะครับกระจกวิเศษตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะบอกชื่อของตัวละครในนิทานทุกตัวแล้วเราก็จะเห็นภาพนะครับว่าเขากำลังอยู่ที่ไหนตรงจุดนี้ในทีแรกเลยเนี่ยเราก็จะมีชื่ออยู่ในใจอยู่แล้วอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมคนแรกเลยที่เราอยากจะเห็นก็คือคนที่เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้ร้ายอันดับต้นๆก็คือวูดแมน
Show me the woodsman. Where is he?
What you see is complete. The woodsman stumbles down a street.
No shit. Which street?
I'm sorry, Bigby. I can only show you what can be seen.
เพียงแต่ว่ากระจกวิเศษไม่ได้มีระบบ GPS นะครับก็คือเราอาจจะเห็นภาพของวูดแมนเนี่ยเมาหัวลาน้ำเดินเซปัสเซเป๋อยู่หน้าบาร์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าบาร์นั้นคือที่ไหน อันนี้คือในส่วนของการส่องไปดูที่วูดแมน ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเหมือนกับการทดลองใช้พลังของกระจกมากกว่าเช่นเราสามารถดูเบกกินก็ได้แต่เบกกินเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าจะไปเอาเอกสารให้เรานะครับก็ไปแอบกินเหล้าซะอย่างนั้นหรือ มีฉากแอบน่ารักนิดนึงตรงที่ว่า บิ๊กบี้เนี่ยแอบบอกชื่อสโนไวท์นะครับทั้งที่สโนไวท์ก็อยู่ในห้องเดียวกับเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าแอบมองนิดนึงผ่านกระจก
Show me Snow White.
แอะฮันแน่
Not much of a request. She's in this very room.
กลับมาที่ประเด็น <laughs> หลงตลอด สรุปแล้วในชื่อสุดท้ายก็คือชื่อของแม่นางที่เรายังไม่รู้เนี่ยพอเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าชื่ออะไรเนี่ยกระจกก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนแต่ที่จริงเราไม่ต้องหาอะไรมากเพราะว่าศพอยู่ที่เราอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้เลย กลายเป็นว่าสิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปก็คือเราต้องไปหาชื่อของแม่นางให้ได้นะครับ โดยก่อนที่จะไปรื้อค้นในเอกสารที่เบกกินบินพามานะครับเราสามารถเดินไปสำรวจเก็บหลักฐานเพิ่มเติมได้ก็คือเป็นไพ่นะครับไพ่ตรงนี้เนี่ยมี3ใบโดยที่ถ้าเกิดว่าเราหยิบดูทีละใบแล้วเนี่ยเราจะเก็บใบสุดท้ายติดตัวไปด้วยซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเก็บไปทำไมนะครับไพ่นี้เนี่ยพอเราเก็บไปปั๊บเราสามารถเอาไพ่ไปให้กระจกวิเศษดูก็ได้เพียงแต่กระจกวิเศษก็บอกว่าไม่รู้ว่าไพ่นี้หมายความว่าอะไรอยู่ดีนะครับ โดยไพ่ทั้ง 3 ใบเป็นไพ่ทาโร่นะครับ ตรงจุดนี้มันเหมือนกับมีประเด็นแอบแฝงอยู่ในลำดับของไพ่แล้วก็ภาพของไพ่ด้วย ภาพใบแรกเนี่ยเป็นภาพหมาป่า ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะสื่อถึงเราหรือเปล่า ไพ่ใบที่2เนี่ยเป็นไพ่ Tower นะครับ ตรงจุดนี้ไพ่ Tower ปกติจะเป็นสายฟ้าฟาดลงมาที่ตัว Tower แล้วพัง แต่ตรงจุดนี้เนี่ยเราเห็นเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งตกมาจาก Tower แล้วตาย ซึ่งเป็นภาพผู้หญิงผมสั้น หน้าตาละม้ายคล้ายกันกับแม่นางของเราอีกด้วย ส่วนใบสุดท้ายเป็นไพ่10 ดาบนะครับ ซึ่งไพ่ใบนี้แหละที่เราสามารถเก็บติดตัวไปได้ แล้วก็เอาไปให้กระจกวิเศษดูได้ แต่กระจกวิเศษก็ใบ้รับประทานนะครับ เพราะกระจกวิเศษก็บอกว่าไพ่ทาโร่เป็นเหมือนกับศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งตีความไม่ถูกด้วยเรื่องราวในนิทานนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรางกนะ ทีนี้เราไปในส่วนของการตามหาชื่อของแม่นางกันจริงๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอกสารที่ แบ็คคินนำมานะครับ ก็มีเป็นเรื่องราวก็คือสมุดบันทึกทุกคนทุกชีวิตของตัวละครในนิทานที่มาอาศัยอยู่ในเมืองนิวยอร์ก ซึ่งในสมุดภาพส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เราคุ้นหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวบิ๊กบี้เองเลยด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในโหมดเป็นหมาป่าใจร้ายอยู่ ถัดมาก็จะเป็นวูดแมน เถิบมาด้านล่างนิดนึงก็จะเป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้ง 7 นะครับ ซึ่งคนแคระทั้ง 7 หน้าตาน่ากลัวมาก หน้าตาไม่น่าไว้วางใจสุดๆเถิบขึ้นไปเหมือนเดิมอีกทีนึงก็จะเป็น หนูน้อยหมวกแดง ซึ่งมาจากเรื่องเดียวกันกับเรานะ เถิบไปทางขวาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นบิวตี้นะครับ แล้วก็บีด ลึกๆเหลือบๆริมๆเข้าไปในเลยเนี่ยก็จะเป็นคอลินแล้วก็พี่น้อง 3 ตัวนะครับ หมู 3 ตัวนั่นเอง เถิบมาทางขวามือสุดๆเลยเนี่ยก็จะเป็น พี่คังคก ยืนอยู่กับเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้จะเหมือนกับที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าในนิทานเรื่อง The Wind in the Willow เนี่ย ซึ่งเป็นต้นทางของพี่คังคกเนี่ย ในนิทานเรื่องนั้นทุกคนจะแต่งตัวแบบจัดเต็มอย่างนี้นะครับ เหมือนผู้ดีอังกฤษใส่เสื้อใส่สูทครบเซตเลย ส่วนถัดขึ้นไปนิดนึงก็จะเป็นรองผู้ว่านิสัยไม่ดีที่เราเพิ่งเจอไปนะครับ ก็คือเคลนในโหมดที่ยังเป็นนักสืบเพื่อตามสืบหาอัศวินหัวขาดอยู่เลย แต่ทั้งหมดคือคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว ส่วนคนที่เราต้องการตามหาตัวจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงช่วงกลางๆภาพนะครับ เป็นคนที่หน้าอกเนี่ยมีสัญลักษณ์เดียวกันกับที่อยู่บนแหวนที่แม่นางเราใส่ ทีนี้เมื่อเริ่มได้เบาะแสเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะครับ เราจะไปสืบหากันต่อในสมุดเล่มเล็ก ซึ่งเป็นสมุดรวมสัญลักษณ์ต่างๆนะครับว่ามาจากที่ไหนแล้วก็แปลว่าอะไรบ้าง ตรงจุดนี้ตัวบิ๊กบี้เองจะอ่านพวกนี้ไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยในครั้งแรกที่เราได้เจอกับบับกินนะครับ เขาจะถามสารทุกข์สุขดิบเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกคำตอบอย่างสุภาพเนี่ย บับกินก็จะจดจำเอาไว้นะครับว่าเราปฏิบัติกับเขาอย่างให้เกียรติ แล้วพอเราอ่านหนังสือโบราณนี้ไม่ออกเนี่ย เขาก็จะมาช่วยแปลให้
How are you today, Mr. Bigby?
Fine, Bufkin. Thanks for asking.
Ah, great.
What?
I can't read any of this shit.
I can help.
Yeah, thanks.
We look out for each other.
Don't overdo it. Buffkin, translate.
โดยในสมุดภาพเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนคาถา ซึ่งสำหรับเวลาไปเสกแล้วเนี่ยจะทำให้สัตว์ที่โดนเสกเนี่ยสามารถอึออกมาเป็นทองได้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ รวมถึงยังมีสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนขวานของวูดแมนซึ่งมีลักษณะเหมือนมีคนไปเสกพลังเพิ่มให้กับตัวขวานอ๋ออันนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับว่าทำไมวูดแมนถึงสามารถฆ่าหมาป่าได้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ รองเท้าแก้ว และยาวไปถึงตาประจำตระกูลของเจ้าชายกบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาจริงๆก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่บนแหวนของแม่นาง ซึ่งพอเราค้นจนเจอเนี่ยในบันทึกนะครับก็จะเล่าเรื่องราวนิทานเกี่ยวกับตัวแม่นางของเราในช่วงที่ยังอยู่ในโหมดนิทานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ donkey skin หรือว่าชุดหนังลานั่นเอง โดยนิทานเล่าถึงพระราชาสุดหล่อนะครับ ซึ่งแต่งงานกันกับราชินีผู้เลอโฉม แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่กินกันไป ภายหลังราชินีเกิดป่วยหนัก ก็เลยบังคับให้ตัวพระราชาเนี่ยสัญญาว่า ถ้าเกิดว่าจะแต่งงานใหม่ จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในอาณาจักรเท่านั้น แต่ว่าปัญหามาเกิดขึ้นตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าหลังจากค้นหาไปทั่วอาณาจักร พระราชาก็มาค้นพบว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในอาณาจักรก็คือลูกสาวของเขาเอง
She had a magic cloak made from the skin of her father's prized donkey that would hide her beauty so she could escape his kingdom. Eventually, she married a prince who could see past the magic cloak and knew her true beauty, and they lived happily ever after.
ทีนี้เพื่อที่จะไม่ให้ถูกพ่อตัวเองปั๊มเนี่ยเจ้าหญิงก็เลยอาศัยชุดหนังลานะครับห่มตัวเอาไว้ทำให้ไม่สามารถมีใครเห็นความงามของเธอได้ แล้วก็หนีออกไปนอกอาณาจักร สุดท้ายแล้วเธอก็แต่งงานกับเจ้าชายนะครับ ซึ่งสามารถมองทะลุหนังลาเห็นแต่ความงามภายในตัวเธอจริงๆได้ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข ซึ่งตรงนี้ทำให้เราได้รู้ด้วยนะครับว่าชื่อจริงๆของแม่นางคือเฟรดและผู้ชายที่แต่งงานกับเธอก็คือเจ้าชายลอเรน
Should I mark it, Miss Snow?
Yes. Please.
ทีนี้ได้ชื่อแล้วก็เหมือนกับว่าเราได้เบาะแสหรือว่าได้ตัวผู้ต้องสงสัยมากขึ้นนะครับ เราก็เลยจะกลับไปครั้งหนึ่งเพื่อไปถามตัวกระจกวิเศษเนี่ยว่าแต่ละคนที่มีชื่อปรากฏอยู่ในนิทานเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ทำอะไรกันบ้าง ทีนี้เราไล่ไปทีละชื่อนะครับ เริ่มกันจากพ่อของแม่นางก่อนเลย เอ๊ะ พ่อของแม่นาง <laughs> โอเคตกลงผมเรียกแม่นางต่อไปนะครับเพราะว่าตัวพ่อเองเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นผู้ต้องสงสัยได้เหมือนกัน คือเขาอาจจะยังอยากที่จะรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับภรรยานะครับ ด้วยการตามมาทำเรื่องจะๆกับลูกสาวตัวเอง
Show me Faith's father, the old king. Guess that crosses him off the suspect list.
ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนตัดไปหนึ่ง choice นะครับ เพราะว่าตัวพ่อของแม่นางเนี่ยซีมองเซ็กเหลือแต่กระดูกไปเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ เราจะลองถามหาตำแหน่งของเจ้าชายลอเรนกัน
He's a prince, I think. Show me Prince Lawrence. What's he been doing?
ซึ่งภาพที่เราเห็นจากกระจกก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ เพราะว่าลอเรนเองเนี่ยก็เหมือนกับกำลังเลือดท่วมตัวอยู่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเลือดสาดเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าตัวลอเรนเองก็คือ สมมุติว่าพอบิ๊กบี้เนี่ยลองถามชื่อของแม่นางนะครับ ให้กระจกดูว่าตอนนี้เนี่ยแม่นางอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดเป็นเหมือนกับคำสาปขึ้น
Show me Faith.
Through powerful magic, her whereabouts concealed. Unfortunately for you, these lips are sealed.
What?
These lips are sealed. It's not my choice of phrasing, Bigby. It's simply the way this has to be.
มันเหมือนกับมีคนมาสาบลงยันเอาไว้นะครับ สาบลงยัน <laughs> ไทยเดิมมาก ว่าถ้าเกิดว่ามีใครจะมาหาตำแหน่งของแม่นางเราเนี่ย ก็ให้ไม่เห็นภาพ แต่ว่าได้คำพูดไปแทน ซึ่งคำพูดเนี่ย เป็นเหมือนกับคำพูดติดปากของแม่นางนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเคยเจอเธอด้วยซ้ำ
These lips are sealed. Sorry.
ถึงตรงนี้เรายังไม่รู้ความหมายแฝงนะครับว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไร เพียงแต่ว่าณจุดนี้เนี่ยเราจะต้องรีบไปแล้วนะครับ รีบไปหาลอเรนก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังเลือดท่วมตัว ติดปัญหาตรงแค่ว่าก่อนที่เราจะได้ออกจากออฟฟิศเนี่ยก็มีโทรศัพท์ดังเข้ามาซะก่อน
Sorry, I have to get that. Hello, Woodlands Business Office. Yes, He is. Hold on. Bigby, it's for you.
Bigby, it's me, Toad. You there?
What do you want?
Bigby, shit. Listen, right, there's a bloke upstairs going through all the woodsman's things. Get over here, Bigby, before he... Oh, wait, hang on. Oi, shit. Hey!
คนที่โทรมาก็ไม่ใช่ใครนะครับ ก็คือพี่คังคกเจ้าเดิมนั่นเอง โทรมาแจ้งความเหมือนเดิมด้วย คือเหมือนกับว่าเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับ บ้านเขาเนี่ยเหมือนกับมีคนแปลกหน้าบุกเข้ามา แล้วกลายเป็นว่า ตอนนี้เราจะต้องเลือกแล้วว่าเราจะรีบไปช่วยพี่คังคกก่อน หรือว่าเราจะรีบไปหาเจ้าชายลอเรนที่กำลังเลือดท่วมตัวอยู่ ซึ่งในส่วนของ gameplay เนี่ยการเลือกไปทางไหนก่อนจะมีผลกับการได้รับข้อมูลของเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวในวิดีโอหน้านะครับผมจะแจงให้ดูทั้งสองทางว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไปช่วยพี่คังคกก่อน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไปช่วยเจ้าชายโรลินก่อน เพียงแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะจบในส่วนของเนื้อหาไว้เท่านี้ก่อนนะ โดยผมจะขอทิ้งท้ายนะครับกับฉากน่ารักน่ารักระหว่างบิ๊กบี้กับสโนไวท์นะ คือผมเชียร์คู่นี้ของผม <laughs> ผมก็จิ้นของผม ก็คืออยากจะให้ดูในฉากนี้เป็นฉากน่ารักแบบเล็กๆนะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่สโนไวท์เนี่ยบอกว่าอ่ะโอเคเราไปลุยกันเลย ไม่ว่าจะไปช่วยพี่คังคกหรือว่าเจ้าชายลอเรนก็ตาม แล้วบิ๊กบี้ก็ไม่ได้ทำตัวเป็นหมาป่าบ้าพลังรีบกระชากประตูวิ่งออกไปช่วยคนนะครับ แต่ค่อยๆสุขุมนิ่งๆ เปิดประตูทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ
Whenever you're ready.
แอะแอบยิ้มหรือว่าก็มีใจ